สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพี่กุ๊กกันอีกแล้วนะคะ ใน Miracle of Life ค่ะ วันนี้เราก็ยังอยู่กันที่นิทรรศการมหัศจรรย์แห่งชีวิต โซนที่หนึ่ง ชีวิตที่หลากหลายนั่นเองค่ะ ใน อี พี ที่แล้ว พี่กุ๊กได้พาทุกๆคนเนี่ยมาเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับเซลล์แล้วใช่ไหมล่ะคะ ถ้าใครที่ยังไม่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเซลล์ใน อี พี ที่หนึ่งของพี่กุ๊กก็สามารถย้อนกลับไปดูได้เลยนะคะ ส่วนวันนี้เป็น อี พี ที่สองค่ะ อี พี นี้เนี่ยพี่กุ๊กจะพาทุกๆคนนะคะ มาเรียนรู้เกี่ยวกับอาณาจักรสิ่งมีชีวิตกันค่ะ หลายคนสงสัยใช่ไหมล่ะคะ ว่าอาณาจักรสิ่งมีชีวิตคืออะไร บนโลกของเรานะคะ มีสิ่งมีชีวิตอยู่มากมายหลายล้านชนิดเลยค่ะ ซึ่งเพื่อง่ายต่อการจดจำแล้วก็การศึกษาเนี่ยนักวิทยาศาสตร์ค่ะ เขาได้แบ่งสิ่งมีชีวิตต่างๆนะคะ ออกเป็น หก อาณาจักรด้วยกันค่ะ นั่นก็คือ อาณาจักรที่หนึ่งนะคะ อาณาจักรยูแบคทีเรีย อาณาจักรนี้เนี่ยสิ่งมีชีวิตเขาจะเป็นสิ่งมีชีวิตชั้นต่ำค่ะ ประเภทโพคาริโอตค่ะ ได้แก่แบคทีเรีย แล้วก็ สาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินหรือไซยาโนแบคทีเรียนั่นเองค่ะ อาณาจักรที่สองนะคะ อาณาจักรอาเคีย อาเคียนะคะ เขาจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะเด่นก็คือมีแฟลเจลล่านะคะ ยาว สองร้อย ไมโครเมตร แล้วก็มีลักษณะรูปร่างเนี่ยหลายรูปร่างเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบกลมนะคะ แบบแท่งหรือแบบเกลียว ซึ่งเจ้าอาเคียเนี่ยค่ะกับยูแบคทีเรียเนี่ยมีความใกล้เคียงกันมากค่ะ แต่เขาก็ยังมีความแตกต่างกันอยู่นะคะ โดย อาเคียนะคะ เขาจะมีลักษณะของยีนที่ต่างกันออกมาค่ะ ยีนของอาเคียเนี่ยจะ เอ่อคล้ายคลึงกับ เซลล์ประเภทยูคาริโอตมากกว่านั่นเองค่ะ อาณาจักรที่สาม อาณาจักรโพทิสตา โพทิสตานะคะ เขาจะมีทั้งสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว แล้วก็สิ่งมีชีวิตหลายเซลล์รวมกันค่ะ โพทิสตาบางชนิดนะคะ เขาจะก่อให้เกิดโรคด้วยค่ะ ยกตัวอย่างเช่นเจ้าพลาสโมเดียมค่ะ พลาสโมเดียมเนี่ยเขาจะทำให้เกิดโรคไข้มาลาเรียนั่นเองค่ะ มาถึงอาณาจักรที่สี่กันแล้วค่ะ อาณาจักรฟังไจนั่นเอง ฟังไจนะคะ เขาจะดำรงชีวิตเป็นผู้ย่อยสลายในระบบนิเวศค่ะ โดยการที่เขาจะหลั่งน้ำย่อยนะคะ เพื่อย่อยอาหารนะคะ แล้วดูดโมเลกุลที่เขาย่อยไปแล้วเนี่ยกลับเข้ามาค่ะ ยกตัวอย่างเช่นพวกเห็ดลาแล้วก็ยีสต์นั่นเองค่ะ อาณาจักรที่ห้าค่ะ อาณาจักรพืช อาณาจักรนี้นะคะ เขาจะมีเซลล์หลายๆเซลล์ประกอบกันเป็นเนื้อเยื่อค่ะ โดยลักษณะเด่นของอาณาจักรนี้นะคะ เขาจะมีคลอโรพลาสต์เอาไว้สังเคราะห์แสงเพื่อสร้างอาหาร ดังนั้นอาณาจักรนี้นะคะ เขาจะมีสิ่งมีชีวิตที่ดำรงเป็นผู้ผลิตในระบบนิเวศนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างก็คือพืชต่างๆนะคะ และอาณาจักรสุดท้ายค่ะ อาณาจักรที่หก อาณาจักรสัตว์นั่นเองค่ะ อาณาจักรนี้เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยเซลล์หลายเซลล์คล้ายๆกับอาณาจักรพืชเลยค่ะ เพียงแต่ว่าเซลล์ที่เอามาเป็นเนื้อเยื่อเนี่ยเขาจะไม่มีผนังเซลล์นะคะ แล้วก็ไม่มีคลอโรพลาสต์ที่สังเคราะห์แสงได้นั่นเอง ดังนั้นนะคะ สิ่งมีชีวิตที่อยู่ในอาณาจักรนี้เนี่ยเขาจะดำรงชีวิตเป็นผู้บริโภคนั่นเองค่ะ ได้แก่ปลาปู หรือรวมไปถึงมนุษย์เรานะคะ ก็จัดอยู่ในสิ่งมีชีวิตในอาณาจักรนี้เช่นเดียวกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับอาณาจักรสิ่งมีชีวิตในวันนี้ หวังว่าทุกๆคนเนี่ยจะสามารถแยกอาณาจักรสิ่งมีชีวิตกันได้แล้วใช่ไหมคะสำหรับใครนะคะที่อยากมาเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งอาณาจักรสิ่งมีชีวิตเพิ่มนะคะ ก็สามารถ walk in เข้ามาได้ที่ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษารังสิตนิทรรศการมหัศจรรย์แห่งชีวิตนะคะ แต่อย่าลืมนะคะเช็คด้วยนะคะว่าวันและเวลาของศูนย์วิทยาศาสตร์เนี่ยเขาเปิดและปิดตอนไหนนะคะ สามารถเช็คได้ที่เว็บไซต์ อาร์ ไซ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ แล้วก็เพจ Facebook ของเรานะคะ นั่นก็คือศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษารังสิตนั่นเอง สำหรับวันนี้นะคะ พี่กุ๊กก็ขอลาไปก่อนแล้ว แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าใน Miracle of Life ค่ะ